สวัสดีทุกท่าน ก็พบกันยามเย็นก่อนทำวัดสวดมนต์เย็น ในวันพระวันธรรมสวนะนะวันพระ วันสำคัญของ ญาติโยมพุทธบริษัทนะเพราะว่า เป็นวันหยุดเนาะวันหยุดวันสำคัญของชาวพุทธ ที่จะต้องมา ทำหน้าที่ตามภาษา ของราชการว่าธรรมสวนะคือวันฟังธรรมปัญญาเพื่อ พอกพูนความรู้นะก็ต้องมีการฟังธรรมสนทนาธรรมคบคิดกับธรรมะกัน เนื่องในวันพระซึ่งเดือนหนึ่งวันพระ หรือวันธรรมสวนะเดือนหนึ่งก็จะมีสี่วัน คือวันพระ ขึ้นและแรมแปดค่ำและก็ขึ้นสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำขึ้นแรมสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ ก็เป็นวันพระ คือสัปดาห์หนึ่งจะมีวันพระหนึ่งวันนะวันพระหนึ่งวัน ที่ให้เราท่านทั้งหลาย ได้มาหันหันมาสนใจตัวเอง สนใจชีวิตสนใจจิตใจตัวเองด้วยการน้อมเอาศีลเอาธรรม เอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา คำสั่งสอนของพระพุทธองค์ มาเป็นหลักเป็นชัย ในการดำเนินชีวิตนะดำเนินชีวิตนั้นก็วันพระ ก็จึงเป็นวันที่ประเสริฐวันดีวันงามวันบุญวันกุศล วันที่ทุกคนต้องสามัคคีวันที่ทุกคนต้องเสียสละวันที่ทุกคนต้อง ดูจิตดูจิต คือการเจริญจิตภาวนา เพื่อสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้น ภายในใจของเราท่านทั้งหลาย ดังนั้นในวันนี้วันพระนะก็เชิญชวน พุทธศาสนิกชนนะได้ ทำหน้าที่ของเราท่านทั้งหลาย นั่นก็คือการทำจิตใจให้สบทำจิตใจให้เบิกบาน หาปราศจาก ความโกรธความโลภความหลงทำใจให้ว่างไม่ให้ความกิเลส คือความโกรธความโลภความหลงมาครอบงำนำจิตนำใจทำให้เรานั้นเป็นคนโมโหฉุนเฉียว ทำให้เรานั้นเป็นคนหลงตัวหลงตนหลงสติไม่ลืมตัวลืมตน แล้วก็เป็นคนที่ มี สติรู้ตัวเท่าพร้อม เป็นอยู่อย่างไม่ประมาทเป็นอยู่อย่างมีสติ เจริญจิตภาวนา อย่างมั่นคงอย่างตั้งใจ ในส่วนนี้นะก็ วันพระนะทุกท่าน ดังนั้นในวันนี้วันพระทางวัดเสลานาก๊อกนะก็ช่วงเช้า ก็ตีสี่พระคุณเจ้า ก็ทำวัดสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาแผ่เมตตา แล้วก็ตอน ตอนสายๆนะก็ศรัทธาญาติโยมชาวพุทธ บ้านเสลานาก๊อกบ้านใกล้เรือนเคียง ก็ มาเข้าวัดทำบุญให้ทานรักษาศีลฟังเทศน์ฟังธรรม ทำหน้าที่ของญาติโยมพุทธบริษัทนะญาติโยม และก็ในส่วนนี้นะก็ช่วง ก่อนก่อนเที่ยงคือเพลนะก็ ทางศรัทธาญาติโยมคณะสงฆ์ตำบลห้วยเหนือห้วยสำราญ ก็ร่วมทำบุญถวายสลากภัตทาน สามัคคีเนาะที่วัด บ้านแทรง หรือวัดแทรงวัดเทพทวรา ในเขตของตำบลห้วยสำราญซึ่งเป็นวาระของสลากภัต วัดแทรงในวันพระนี้นะวันพระต่อไปข้อที่วัดสะอาง เป็นการเปิดโอกาสให้ ญาติโยมพุทธศาสนิกชนได้ ทำบุญหนุนพระศาสนา หมุนเวียนไปตามวัดต่างๆเพื่อไปดูไปชม ความเจริญการพัฒนาการเอาใจใส่ดูแลทนุบำรุงพุทธศาสนา ของญาติโยมในบ้านนั้นๆเช่นวันพระนี้ก็ ไปดู ไปดูไปทำบุญไปชื่นชมบารมีของ ผู้นำ ศรัทธาญาติโยมพระคุณเจ้าที่วัดบ้านแทรงหรือวัดบ้านแทรงซึ่ง มีการ สร้างมีการพัฒนาทางด้านถาวรวัตถุและก็ศาสนธรรม คือการเรียนการสอน การศึกษา เล่าเรียน การศึกษาเล่าเรียนของ ญาติโยมและก็ของพระคุณเจ้า เพื่อที่จะได้เรียนรู้พระธรรมวินัย คำสั่งสอน ของพระพุทธองค์มีหลักสูตรที่ใช้สอนประจำนะสอนประจำตลอดพรรษา แล้วก็จะ ก่อนออกพรรษาก็จะมีการสอบวัดผลคือสอบนักธรรมชั้นตรี แล้วก็ หลังวันลอยกระทงก็จะมีการสอบนักธรรมชั้นโทคือหลักสูตรของนักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอก เพื่อให้พระคุณเจ้าที่บวชมา ในพรรษาได้เรียนรู้พระธรรมวินัยได้เรียนรู้พุทธประวัติได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสนพิธีและก็เรียนรู้ หลักศาสนสุภาษิตโดยการ ให้ท่องให้เรียนศาสนสุภาษิตและการนำศาสนสุภาษิตนั้นมาเป็น หัวข้อธรรมตั้งกระทู้ในการอธิบายขยายความขยายแจกจำแนก ให้ได้ ประโยชน์ให้ได้มรรคได้ผลชี้ช่องทางให้ ญาติโยมพุทธศาสนิกชนได้รู้ได้เข้าใจ ในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากการแสดงแถลงธรรม ของพระคุณเจ้านะที่มีความตั้งใจมีความภาคเพียร ที่จะศึกษาเล่าเรียนเพื่อ อัปเกรดสติปัญญาอัปเกรดชีวิตใช้วันเวลา ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรม หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เกิดประโยชน์ ต่อตนเองต่อวัดต่อชุมชนต่อสังคม ต่อบ้านต่อเมืองต่อพระศาสนาอย่างแท้จริงในส่วนนี้นะญาติโยมพุทธศาสนิกชน ก็ตลอดพรรษา ก็ทางคณะครูบาอาจารย์ทางเจ้าอาวาสแต่ละสำนักแต่ละวัด ก็จะเปิดโอกาสให้ พระคุณเจ้ากุลบุตรกุลธิดาที่เป็นพระภิกษุสามเณร ได้ศึกษาเล่าเรียนและก็ก่อนออกพรรษาก็มีการสอบวัดผล วัดผลเพื่อประเมินนะ ความรู้ความเข้าใจ ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาในหลักธรรมนะ เรียกว่าวิชาหลักสูตร นักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกกันนะก็มีการเรียนการสอน การเรียนการสอนนอกจากนั้นก็มีการเรียนภาษาเทศภาษาถิ่น คัมภีร์เขมรนะคัมภีร์เขมรในท้องถิ่นนี้ก็จะมีเทศคัมภีร์เขมรหรือคัมภีร์ภาษาขอมเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในตัวขอมแล้วก็เทศเป็นคัมภีร์ เป็นพีแล้วเพื่อเป็นรู้หลักภาษาใช้ต่อยอดในการที่จะเรียนรู้ภาษา ต่างถิ่นต่างประเทศเช่นภาษากัมพูชาเป็นต้นสามารถอ่านออกเขียนได้ เทศได้นะในสนีญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน นั้นก็บุญกุศลที่เกิดขึ้นเนาะ จากที่ญาติโยมได้ทนุบำรุงพุทธศาสนาและก็พระคุณเจ้าได้ประพฤติ ปฏิบัติชอบก็จงแรงจงเป็นพลังบุญพลังศรัทธาให้ท่านทั้งหลายนั้นเป็นผู้เจริญด้วยสติปัญญาเจริญด้วยความรู้เจริญด้วยศรัทธาเจริญด้วยบุญกุศลและก็มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย ในคุณงามความดีมีความสุขกับการศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตหน้าที่การงานด้วยความสุจริตธรรมสำหรับ การนำเสนอธรรมะพบปะกันในยามเย็นวันนี้นะก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนก็ ท่านทั้งหลายก็กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ติดตาม YouTube ทางวัดเสลานาก๊อกด้วยการกด Subscribe คือกดติดตามเนาะหัวแม่โป้งชี้ขึ้นนะก็กดเลยนะ ก็จะเป็นการอนุโมทนาอย่างยิ่งนะก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะขอเจริญพร